สวัสดีค่ะ พี่น้องอสมทุกท่าน วันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งข่าวสถานการณ์โควิด -19 อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ประจำวันที่ 26 มกราคม 2564 นะคะ เป็นสถานการณ์โควิดในประเทศไทยก่อนนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ของประเทศไทยในวันนี้เพิ่มขึ้นสูงมาก มีจำนวนถึง 959 รายนะคะ เป็นการติดเชื้อภายในประเทศ 937 ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศ 22 ราย เป็นผู้ที่มาจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 89 ราย เป็นการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน 848 ราย เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ และเข้าสถานกักกันของรัฐ 22 ราย ยอดผู้ที่รักษาหายแล้วของประเทศไทยนะคะ มีทั้งหมด 10,892 ราย เป็นการหายเพิ่มขึ้น 230 รายนะคะ มีผู้ที่กำลังรักษาตัวอยู่ 3,679 ราย ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสม 14,646 ราย ผู้เสียชีวิตไม่มีนะคะ ในวันที่ 26 นี้ ผู้เสียชีวิตก็ยังเท่าเดิมนะคะ 75 รายของประเทศไทยนะคะ คิดเป็นร้อยละ 0.51 สำหรับประเทศไทยในตอนนี้ก็จัดอยู่ในอันดับที่ 123 ของโลกค่ะ มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันจำแนกตามพื้นที่การรักษานะคะ อยู่ในกรุงเทพมหานคร 3,412 ราย อยู่ภาคเหนือ 334 ราย อยู่ภาคกลางนี่เยอะสุดนะคะ 9,927 ราย แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือน้อยสุดนะคะ 166 ราย อยู่ภาคใต้ 807 รายค่ะ แล้วเราก็มาดูสถานการณ์โควิด -19 ของทั่วโลกดูนะคะ ผู้ติดเชื้อยืนยันจาก 217 ประเทศ 2 เขตบริหารพิเศษ 2 เรือสำราญ มีจำนวนถึง 100 ล้านแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ เพิ่มขึ้นมากมายเลย ยอดผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อ 100,280,252 รายค่ะ เป็นผู้ที่รักษาหายแล้ว 72,289,169 ราย ยอดผู้เสียชีวิตสะสมมาแล้วจำนวน 2,149,387 ราย คิดเป็นร้อยละ 2.14 ค่ะ สำหรับผู้ติดเชื้อยืนยันสูงสุด 5 อันดับแรก ก็ยังคงเดิมนะคะ ก็คือสหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล รัสเซีย และก็อังกฤษนะคะสำหรับสหรัฐอเมริกามียอดผู้ป่วยติดเชื้อ 25,861,597 รายค่ะ สำหรับประเทศอินเดียก็ 10,677,710 ราย ประเทศบราซิลนะคะ อันดับ 3 ก็ 8,872,964 ราย สำหรับประเทศรัสเซียนะคะ อันดับที่ 4 ก็มี 3,738,690 ราย สำหรับประเทศอังกฤษนะคะ อันดับที่ 5 ผู้ติดเชื้อก็มีถึง 69,658 รายค่ะ มากมายกันจริงๆนะคะ พวกเราก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองและครอบครัวแล้วก็ยังต้องดูแลพื้นที่ด้วยนะคะ ช่วยกันกักกัน ช่วยกันสกัดผู้ที่เจ็บป่วยอย่าให้แพร่เชื้อนะคะ การ์ดอย่าตกค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ